ย้ายมาถึงแล้วครับ กับเจ้าไม้สายลมครับ คูโบต้า U55 แล้วก็ชุดข้าวเบอร์ 33 ครับ อาจารย์ไม้ต้องมาแก้งานให้กับเจ้าจีเรซซิ่งครับวันนี้ พวกเราจะมาขุดคลองไส้ไก่เพิ่มครับ จะขุดคลองไส้ไก่เพิ่มอีกประมาณสัก 10 เมตรครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ ไม่ใช่งานแก้ครับ เป็นงานเพิ่มครับผม งานที่ว่าเราทำเราอาจจะผิดแบบนิดนึงครับ เพราะว่าเจ้าของแปลงท่านให้เปลี่ยนแบบก็เลย เพราะว่าทางทีมช่างบอกว่าต้องทำให้ได้ใกล้เคียงที่สุดครับ มันจะได้ไม่มีปัญหา เบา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  เบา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  ลมแรงมากๆ ครับวันนี้ แตะพื้นเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ คือความสะดวกความคล่องตัวของคูโบต้า U55 ครับ กับการทำงานนะครับ แล้วก็การขึ้น หรือการเคลื่อนย้ายก็จะสะดวกสบายกว่าคันใหญ่ครับเนาะ จะดูคล่องตัวกว่า ไม่ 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 เดี๋ยวขับรถตักมานี่ก่อนเลย ลงไปก่อน แล้วก็ค่อยเอา 10 ล้อถอยมา นี่รูนี้ นี่ขับมานี่ แปลงนี้อาจารย์ไม้ไม่ได้มาครับ ครั้งก่อนก็เจ้า SK 200 SM ครับมาทำการ คันเดียวเนาะ พี่ไม้ก็ติดภารกิจครับ ก็ โอเคครับจุ่มน้ำก่อน ทำความสะอาดมือครับผม ล้างเนื้อล้างตัวไม่ได้เจอน้ำเลยครับผม ช่างไปแล้วบอก มาเดี๋ยวผมจะขับไปเองครับ ให้เจ้าไม้ไปเอารถ มันจะได้เดินตามผมให้มันเดินได้มั้งครับ นี่ฮะ พาเพื่อนๆไป เดินไปครับ เร่งสนอยครับผมเนาะ จะพาไปที่ ที่เราจะทำการขุดคลองไส้ไก่เพิ่มครับ มันต้องเจอความเร็วกว่านี้ครับเนาะ นี่ฮะ เจ้าคูโบต้า U55 ครับ กับจากการมาทำการขุดคลองไส้ไก่ครับผม กับฝีมือเจ้าไม้สายลูกครับ สุดท้ายแปลงนี้ก็ต้องจบที่พี่ไม้เหมือนเดิมนะจบกับเจ้าไม้เหมือนเดิม ถ้าเจ้า SK 200 SM ก็จะทำงานแค่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็จบครับเพราะว่ามันเหลือ การทำงานไม่เยอะนะแต่ว่าพวกเราก็ ติดภารกิจครับเอาให้จบแปลงนั้นครับใน คันนี้พี่ไม้สายลูกครับจากคูปต้ายู5ก็ หมดหน้าที่ตรงนั้นแล้ว วันนี้ช่วงบ่ายก็น่าจะได้ย้ายทุกคันครับไปที่ แปลงของพี่แสวงครับบ้านขามโคกภูครับ ตรงนี้อากาศก็หนาวปากเริ่มแตกหมดแล้ว ดินแข็งโป๊กเลยครับ เนี่ยแปลงที่เรา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดินแข็งนะ เราต้องเข้าด้านนี้ครับว่าด้านนี้เข้าไปนะครับปิดครับโดน ชมแล้วครับปิดทางเรียบร้อยแล้ว ไม่กี่วันนี้ฮะดินแข็งโป๊กครับน้ำหนักรถตั้ง55 ตันครึ่งครับเหยียบลงไปนี่แทบไม่รู้สึกรู้สาเลยครับ จะมาร์กตำแหน่งไว้ให้เจ้าไม้ครับถึงจุดที่สิ้นสุดการขุดครับเนาะ ก็ขอบคุณช่างนะที่ก็ คุยกันรู้เรื่องอยู่ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ นี่ฮะ น่าจะประมาณนี้ฮะ ตรงนี้เนาะ น่าจะไว้แค่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ถึงหน้างานแล้วครับผม ถึงแปลงที่จะขุดแล้ว ถึงที่จะขุดแล้วฮะ เดี๋ยวซอยให้หน่อยครับ ใช้มือว่า คูโบต้า U55 ครับ โชว์ จะลงให้น้องขุดแล้ว ไม่อะ ขุดถึงประมาณตรงนี้แหละ ประมาณ 10 เมตรมาน่ะ ตรงนี้ได้ไหม ให้มันเหลือหน่อยประมาณนี้ มันไกลไป จากนี้มานี่เด้อ เอ็งโยนดินออกนี้ เคลียร์มานี่แล้วก็เคลียร์ออกไปนี่ ไม่เยอะหรอก ก็เอาลึกเท่าเขานั่นแหละ ประมาณ 2 เมตร ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าไม้สายลูกครับ คอนโทรล คลิปหน้าเจอกันครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ กับงานมาทำงานเพิ่มนิดหน่อยครับ ที่มีปัญหาเล็กน้อย ที่ไม่ตรงแบบครับ สวัสดีครับ